ครับ งั้น อ่า ก็พูดคุยกันมาพอสมควรนะครับ ท่านอาจารย์ครับ ก็จะขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์สรุป อ่า มีอะไรจะฝากทิ้งท้ายส่งถึงท่านผู้ชมหรือ อ่า มีชาวบ้านเหมือนกันนะครับ ที่ผมฟังมาจาก อืม คนที่เขาไปช่วยเหลือไปซับขวัญชาวใต้ครั้งนี้บอกว่าเขาชาวบ้านเขาไม่ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ คือเหมือนเหมือน หมดกำลังใจ คือคล้ายๆกับว่า อ่า อยู่แบบหมดหมดท้อแท้หมดอะไรแต่อยากเพราะทุกอย่างมันหายไปหมดเลย ตอนนี้มีมีเหลือบ้านมีเหลืออะไร อ่าทรัพย์สินอะไรก็เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเขาอยู่ในสภาพอย่างนั้นนะครับท่านอาจารย์ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ผมก็อธิบายสภาพไม่ถูกแต่คนที่เขาอธิบายมาเขาบอกว่าอย่างเงี้ยเขาต้องการกำลังใจจะให้เขาทำใจหรือว่ามีวิธีการยังไง ตรงนั้นครับที่จะช่วยให้ดีขึ้นครับ
คือถ้าตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยทำไมเราไปเกิดไม่ไปเกิดที่เอธิโอเปียไม่ไปเกิดที่เฮติที่เขาประสบภัยที่มากกว่าไง
ครับ
มันก็เป็นเป็นเรื่องอจินไตยนะ ที่ ที่มันพูดไม่ได้ไม่ได้ละเอียดหรอกแต่มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมอะไรบางอย่างเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาชาตินี้ชาติเดียว เอ่อ อกุศลกรรมที่เราเคยทำไว้เนี่ยมันก็ต้องมา มาอะไร มาสนองตอบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็แต่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเรามีชีวิตอยู่เนี่ย เรายังมีโอกาสทำความดีอยู่ ตรงจุดเนี้ย เงินทองมันไม่ใช่เป็นคำตอบของชีวิตไงดูซิมีบ้านมีข้าวของอะไรมากมายก่ายกองนะมีเทคโนโลยีเทคโนโลยีสูงส่ง น้ำมาวุดเดียวเนี่ย นะหมดเนื้อหมดตัวอะไรพวกนี้
บอกว่าภายในไม่กี่นาทีเองครับมันก็ท่วมขึ้นมาถึงชั้นสองอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เออ
อืม
เห็นว่ามัน มันไม่เที่ยงอ่ะพวกนี้จนพวกเราในมหาปรณาปีนี้มีคำคำหนึ่งที่เป็นแง่คิดที่สำคัญก็คือ
ครับ
มหัศจรรย์อนิจจัง
อืม
ตรงจุดนี้ เพราะว่าการที่ถ้าเราทำความดีแล้วเนี่ย แม้จะประสบภัยประสบอะไรก็ตามแต่เนี่ย ความดีจะรักษาเมื่อเรารักษาศีลศีลย่อมรักษาเราเรารักษาธรรมธรรมย่อมรักษาเราอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ไง
อืม
เป็นสิ่งที่เกินที่มนุษย์คนปุถุชนทั่วไปจะเข้าใจได้ง่ายเพราะคนทั่วไปก็จะเข้าใจว่าเงินรักษา
อืม
นะ วัตถุรักษา อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้ฮะบ้านก็รักษาไม่ได้รถก็รักษาไม่ได้เงินก็รักษาไม่ได้ แต่เรื่องของธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งไง อย่างพวกเราไปใต้คราวนี้ก็มีประสบอุบัติเหตุเหมือนกัน จะไปชนต้นไม้หรืออะไรเงี้ยตอนนี้ก็รักษาโอ้โหเห็นสภาพรถแล้วไม่น่าจะรอดเลย
ครับ
ก็ยังคิดว่าโอ้นี่แหละ
อ๋อ
<laughs> ศีลรักษา หรือว่าทำรักษาเขาไว้ได้
ครับ
เพราะดูสภาพรถแล้วนี่มันต้องพิการเลยไม่น่าจะรอดเลยตรงจุดนี้
ตรงนี้ผมได้ฟังแม่ของผู้ประสบอุบัติเหตุคือคุณทองธรรมนะครับบอกถึงลูกทองทองไทยว่า เขาบอกว่าเขาไม่ได้เขียนใบโพ โยมทองธรรมก็เลยถาม เจ้าตัวว่าถ้าเขียนจะเขียนอะไรเขาบอกว่าจะเขียนว่าจะขอเป็นไม้เป็นมือให้กับพ่อท่านตลอดไปและพ่อท่านก็รู้สึกจะโทรศัพท์ไปให้กำลังใจนะครับตรงนี้ก็รู้สึกประทับใจเพิ่มเติม
ครับ ก็พระท่านก็ได้ได้กล่าวถึง ถึงพวกเราเนี่ยที่ทำงานไม่ไม่มีเงินเดือนอะไรพวกนี้แม้ประสบอุบัติเหตุคราวนี้แทนที่คิดถึงตัวเองเนี่ยนะ ก็ยัง ก็ยังรู้สึกโอ้ขอโทษนะที่ไม่สามารถไปช่วยงานเสียสละครั้งนี้ได้ อย่างเงี้ยขอโทษนะที่ไม่ได้ไปทำงานเสียสละครั้งนี้ทั้งที่ตัวเองก็ไม่มีรายได้อะไรเลยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นคุณคุณกบ
ครับ
หรือว่าคุณปุ๊กทองไทย พระท่านก็ได้ไปกล่าวอัปเทศเป็นตัวอย่างให้เห็นนะว่า เด็กของเราที่เติบโตกันมาอยู่ในวัดตั้งแต่เล็กๆขึ้นมาเนี่ย ใช่ไหมจิตวิญญาณของเขาเนี่ย ได้รับการหล่อหลอม มีจิตวิญญาณที่ดี
ครับ
แต่ว่าคนทุกคนก็ต้องมีข้อบกพร่องเป็นเรื่องธรรมดา ดังนั้นการที่เรา เราทำความดีแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าจะไม่มีคนว่าเรา ก็จะเป็นแง่คิดตรงนั้น
ครับ
ว่า เราควรเอาประโยชน์จากสิ่งที่เขา ว่ากล่าวติงเตือน นะ <laughs> เอามาเป็นประโยชน์อันนั้นเอามาพัฒนาปรับปรุงตัวเอง นะอย่าง อย่างเรื่องของ การไปทำงาน สังคมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีทั้งคนว่า นะคนชื่นชมก็ไม่น้อยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่โดยภาพรวมแล้วรู้สึกว่าคนชื่นชมนี่จะมีมากกว่า ก็เลยได้แง่แง่คิดตรงนี้ว่า การทำความดีเนี่ย ก็ถ้าเราชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงเนี่ย เราก็ก็ทำไปเถอะ นะแล้วความดีนั้นก็จะ มันก็จะเป็นความดีของมันเองโดยเราไม่ต้องไปหวังผลว่าทำดีเพื่อให้คนเขาสรรเสริญ แล้วเมื่อเราทำดีแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นแม้เราต้องจากโลกนี้ไปก็ตามแต่ แต่เงินทองเข้าของเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ตัวแทนของความดีความดีคือพฤติกรรมแห่งกุศลธรรม ซึ่งเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ด้วย จิตใจที่บริสุทธิ์ อย่างเงี้ย เป็นเรื่องที่ที่ลึกซึ้งที่เกินที่ คนทั่วๆไปที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเข้าใจได้
ครับ ก็คงจะพูดคุยกันมาพอสมควรแก่เวลา ก็คงจะขอจบรายการ ปีนี้สโลกธรรมของที่พ่อท่านให้มาก็คือการศึกษาที่ไม่ลดกิเลสก็กู้ประเทศไม่ได้ การศึกษานี้คือการศึกษาการลดละอัตตานี่เป็นหลัก แล้วก็ได้ฟังท่านอาจารย์พูดถึงก็ได้สรุปว่าเวลาเราทำความดีเนี่ย ก็ถ้าเรายึดดีก็เป็นอรูปอัตตาขึ้นมาอีก เพราะนั้น คนที่ทำดีแล้วเนี่ยเราได้มีคนตำหนิติติง ตั้งแต่เราพูดกันถึงมหาปรณาจนมาถึงการไปทำความดีคราวนี้คือทรัพย์ขวัญชาวใต้ ฉะนั้นคนทำดีย่อมมีคนตำหนิ ก็เป็นธรรมดา ก็ คงจะต้องขอจบรายการ สิ่งดีๆที่ผ่านมาในสัปดาห์นี้ ในวันนี้เพียงแค่นี้ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์สำนักบินบนธีรชิตโตครับ ที่มาให้สมาธิ ขอเจริญธรรมสำนักดีท่านผู้ชม สาธุ